สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาปลูกหอมแดงค่ะ เป็นหัวหอมแดงปกตินะ ไม่ใช่หัวหอมแบ่งนะคะ ปีนี้ราคาหอมแบ่งแพงนะคะแม่ผึ้งไปดูแล้วที่ตลาดเนาะ ตลาดสดบุรีรัมย์นะคะ ที่เขาขายพันธุ์ผัก หัวหอมแบ่งราคาสูงถึงสองร้อยหกสิบนะต่อกิโล แม่ผึ้งเลยไม่เอาจ้ะ แม่ผึ้งมาเอาหอมแดงนะคะ เอามาครึ่งกิโล เอามาปลูกไว้กินเองจ้ะ ไม่ได้ปลูกขายเนาะ แม่ผึ้งไม่ได้ปลูกผักขายนะคะ แม่ผึ้งจะปลูกผักกินเองทุกปีจ้ะ ผักสวนครัวหลังบ้านนะ แต่ก็จะปลูกทั้งปีนั่นแหละ ทุกปีแม่ผึ้งจะมีผักกินทั้งปีนะ อ่า พวกคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งต้นหอมผักชีอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะมีพวกบวบ บวบหอมฟักทองฟักอะไรอย่างเงี้ยแม่ผึ้งจะปลูกเองตลอดนะคะ แต่ปีนี้แม่ผึ้งทำงานน้ำมัน วิ่งน้ำมันเนาะ รับซื้อน้ำมันเก่า ก็เลยไม่ค่อยได้ปลูกผัก แต่เพิ่งจะเริ่มทำ ก็ง่ายๆนะคะ ตัดปลายตรงนี้ออก แล้วก็เอาไปปลูกเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกหัวหอมด้วยกันจ้า เราก็รดน้ำกันก่อนเลยเนาะ ปลูกแดดร้อนๆเลยนะ กลางเที่ยงเลยนะ แม่ผึ้งทำงานผ้าแล้วก็พักนะ แล้วก็จะมาปลูกหอมก่อน เพราะหอมเขาไม่ใช่ผักที่มีใบเนาะ เราปลูกตอนไหนก็ได้นะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ กะระยะว่าสิบเซนนะคะ สิบเซนต่อหัวเนาะร่องเล็กๆนะคะ แม่ผึ้งทำร่องเม็ด เม็ดคูณไม่ถึงเม็ดด้วยซ้ำ พื้นที่น้อยนะคะ หอมพันธุ์นี้รู้สึกว่าเขาจะงอกดีอยู่นะปลูกหัวหอมเสร็จแล้วค่ะ ก็นำฟางมาปิดจ้ะ ปิดบางๆนะ ก็รดน้ำไปเรื่อยๆจ้ะ คอยดูว่าเขาจะกี่วันงอก เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชมอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาเพาะกล้าผักอีกจ้ะ วันนี้แม่ผึ้งจะมาเพาะกล้าผักระหว่างร่องหอมแดงนะคะ ที่แม่ผึ้งได้ปลูกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ เมื่อครั้งที่แม่ผึ้งปลูกครั้งก่อนนะคะ ก็แม่ผึ้งก็จะทำแบบนี้ประจำกินประจำนะ ก็ถ้า ถ้าแม่ผึ้งจะปลูกกระเทียมหอมนะคะ แบบนี้ แม่ผึ้งก็จะเพาะกล้าผักไปพร้อมนะคะ เพราะว่า ร่องเราปลูกกระเทียมหรือปลูกหอม เราจะปลูกห่างๆเนาะ ห่างประมาณ อ่า สิบเซนสิบเซนนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่ว่างนะคะ แล้วก็จะโรยเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ อันนี้เป็น เบี้ยผักกาดขาวนะคะ ระวังหอมกระเทียมยังไม่ไม่โต หรือว่าโตไปก็เด็ดกินไปแบบนี้นะคะ เราก็จะมีกล้าผัก ชนิดต่อไปเอาไว้ปลูกนะ ดีกว่าเราปล่อยทิ้งโล่งๆนะคะ แบบไม่มีอะไรเลยเนาะ ก็ไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่เสียพื้นที่การใช้สอยนะคะ ก็แม่ผึ้งก็จะโรยทั้งสองร่องทั้งหอมทั้งกระเทียมแบบนี้นะคะ แต่เมื่อ เมื่อวันก่อนแม่ผึ้งปลูกหอมแดงเนาะที่แม่ผึ้งลงคลิปไป อ่ายังไม่ได้เพราะ วันนั้นแม่ผึ้งรีบด้วย แล้วก็เมล็ดพันธุ์ไม่มีด้วยนะคะ กะว่าจะ โรย โรยเมล็ดคะน้านะ แต่พอดีผักคะน้าหมดนะคะ วันนี้เพิ่งจะไปซื้อนะคะ หลังจากที่แม่ผึ้งปลูกหอมได้หนึ่งวัน วันนี้เป็นวันที่สองนะ หอมเขาก็ยังไม่ไม่งอกนะคะ บาง บางหัวก็จะออกยอดเขียวๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรแม่ผึ้งก็ได้เปิดฟางออกนะคะ แล้วก็พรวนดินใหม่เนาะ พรวน พรวนดินระหว่างร่องใหม่นะคะ เพื่อให้ดินเขาฟูขึ้นมา แล้วแม่ผึ้งก็จะโรยเมล็ดพันธุ์ผักลงไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยปลูกฟางใหม่เนาะ เพราะว่า หอมยังไม่งอกนะคะ แม่ผึ้งก็ ซื้อ พันธุ์คะน้ามาแล้วนะ จะเพาะอะไรก็เพาะไปเลยจ้ะ ระหว่างเวลาที่ต้นหอมเราเจริญเติบโตผักที่เราโรยก็เขาจะก็ จะโตไปด้วยนะ พร้อมๆกัน ถึงเวลาที่เราจะปลูกเราก็ถอนไปปลูกนะคะ อืม แต่อันนี้แม่ผึ้งยังไม่มีร่องอีกหรอก แต่ก็จะเพาะเอาไว้ เพื่อแค่ให้เรามีกล้าผักเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่ากล้าผักอะเราก็จะเพาะยากนะคะ อืม แม่ผึ้งก็จะโรยผักกวางตุ้งดอกไปด้วยนะ เพราะว่ากวางตุ้งดอกเนี่ยเขา จะเกิดง่าย ปลูกทุกปีจ้ะ แต่ปีนี้แม่ผึ้งไม่ได้เตรียมอะไรเลย ไม่ได้เตรียมพันธุ์ผักอะไร เตรียมไม่ทันเลย นี่นะคะเพื่อนๆ ต้นกล้าผักของแม่ผึ้งก็งอกแล้วจ้า งอกพร้อมกันกับต้นหอมเลยนะ ต้นหอมก็งอกแล้ว งอกบ้างไม่งอกบ้างนะต้นหอม แต่ก็ งอกเยอะ เยอะมากเลยนะ นี่ งอกเกือบจะ ทุกหัวแล้วจ้ะ ต้นกล้านี่เป็นเมล็ดผักคะน้านะคะ ผักคะน้างอกแล้วจ้า อีกร่องก็งอกเหมือนกัน อันนี้เป็นผักกวางตุ้งฮองเตนะคะ ผักกวางตุ้งฮองเตที่งอกดีมากเลย งอกเร็วกว่าผักคะน้านะ ใบเขียวมากกว่า ต้นหอมก็งอกนะจ๊ะ นี่นะคะ อุ้ยหอมแดงงอกเกือบจะครบแล้วนะ ตรงนี้อ่ะ นี่นะคะ อีกไม่ อีกไม่นานต้นกล้าผักของแม่ผึ้งก็จะโตพร้อมปลูกอีกแล้วจ้า ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจทำแบบนี้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ทำได้เลยนะคะ นี่ ว่าแม่ผึ้งก็ทำมาประจำประจำนะ อันนี้ก็คือหอมแดงที่แม่ผึ้งปลูกครั้งก่อนนะ แต่ตอนที่แม่ผึ้งปลูกแม่ผึ้งไม่ได้ทำคลิป เพิ่งจะมาทำมาตอนหลังนี่นะคะ นี่นะคะ ไม่เสียเวลานะจ๊ะ แม่ผึ้งก็ทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย หนาวแล้วดูสิ ดูลมพัด โอ้โห ต้นหอม ลมพัดแรงมากเลยวันนี้อากาศหนาวนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ